รออีพิเศษนะ
แล้วซิสเทมมาอีโคตรยากอ่ะ
ครับผม
โอ้ ดอกเดียวเรื่อง
อุ้ย
โอ้โหไม่ตาย
ไม่ตาย
โอ้โอ้
สำคัญสุดสำคัญสุดคือการเก็บของมึงเชื่อกู
โอ้ค้าง ค้างจริงด้วย โอเคผมรีเครื่องแป๊บ
ออกเลยเหรอ กุ้งจับ สวยไม่เป็นไร อีแน่นอนระวัง สวยกุ้ง ทำสวยดี
อืมโดน
กูโดนว่ะกูน่าจะตาย น่าจะโดนอีอันเดียวแพ้มั้งเนี่ยไม่ตายเว้ย ปล่อย โอ้โหวิ่งออกไม่ทันว่ะกุ้ง
เมื่อกี้อีอีพลาดอีพลาดเมื่อกี้
ไม่ได้วอนะครับวันนี้ผมงดวอนะผมไม่ว่างครับ
โอ้
เอาหลุดว่ะกุ้ง หลุดเนี่ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดโอเคเน็ตหายเฉย เกือบแล้วกู
สตรีมพี่โอมันหลุดหลุดค้างๆจัง
มันแหลกแหลกเพราะว่าเน็ตมันไม่ดี เน็ตกูมันกาก
อ๋อ
ฝนมันตกไง
เหมือนที่บ้านผมเลย
เรียบร้อยแตกไม่โดนทีมเลยกู
โอ้โหโอ้โห
กุ้งอี ต้องอีแล้วกุ้งตัวเดียวก็ต้องเอากุ้งไม่ใช่วิหกเว้ยมันคือซูโม่
รูมิรูมิ
เกือบเลยกูเกือบรอด ไม่ใช่เกือบตายนะเกือบรอด
โดนทีมว่ะ
สวย เลือดกูเหลือนิดเดียวเอง แตก ดีครับเออแม่งเป็นไรไม่รู้แม่งค้างตลอดเลยงงเหมือนกัน
ของผมก็รีเน็ตเน็ตเน็ตอย่างควักเลย
เขาออกคนนึง ได้อยู่กุ้งสกอร์ตานี้สวยมาก ถึงเน็ตจะกากไปหน่อย
อ้าวอ้อโอ้แย่แย่แย่
ก็อีไม่โดนกูสองคนเลยวะ
อ้อ อีไม่ทันเลยนี่
ฝนตกมันตกทั่วทุกพื้นที่อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าพายุอะไรอื่นๆสักอย่างมันเข้า
อื่นอื่น
พายุอึนซึลกึ
มันคือพายุอึนซึนากุ
อะไรครับหน้า
โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดี อันนี้มันเป็นห้อง no E พิเศษนะครับก็เล่นได้เฉพาะ E สายของตัวเองนะจะไม่มี E พิเศษนะครับโอ้โหฝั่งนู้นแม่ง เอาจัด แตก
เฮ้ยแป๊บนึงดิ
ในสนามรบมีคำว่าแป๊บด้วยเหรอโบ๊ท
อ้าวใครอีพิเศษวะไอ้บอสพิเศษ
โบ๊ทมึงห้าม E แล้วต่อไปมึงห้าม E แล้วโบ๊ท
ห้ามอีนะ
ห้าม E นะโบ๊ทมึงเล่นไงก็ได้ห้าม E กดผิดอะไรมึงไม่ต้องกดผิด มึงกดถูกแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ผมลองกดดูเฉยๆมันกดได้ไหม
ผมลองกดดูเลยแม่งค้าง
ลองกดดูอีก
เอามีคนกดอ่ะ
มีคนกดอะไรชื่อห้องก็บอก
อันแน่อันแน่จวด
พอจบแล้วบอกผมด้วยนะครับ
จวดปะล่ะ ไหว ถ้าจะมีคนเหลี่ยมก็คือมึงอะโบอสเหลี่ยม
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรัก
เออเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรักอะไรวะ Oh no!
โอ้
โอ้โหดูดกูหกพันโอเค
เออ
ไม่มีของก็ก็อดเล่นไงครับ
โอ้โห เกินไปพี่โอ
กูลุมกูเอ้ยมาลุมกูเอ้ยช่วยกูด้วยโอ้เน็ตโอ้เน็ตเน็ตเด้อเหรอ รอบรอบนี้ยาวเลยสัส โอ้โหเน็ตกูเน็ตกูเน็ตกู โอ้กลับมาอีกทีที่กูตายโอ้อะไรเนี่ย แม่งเอ้ยเน็ตกากก็หาย
เด็กทูครับ
อู้ โดนลงดีทีเดียวตายเลยยัดเข้
เน็ตทูแม่งโคตรกาก
โอ้ผมอีไม่ได้อ่ะคนอื่นเขาอีได้อ่ะโอ้
อะไร จี ที เอ อะไร จี ที เอ อะไรอะไรของมึงน่ะ อะไรอะไร เบาได้เบาไอ้น้อง อะไรกุ้งอะไรกุ้ง โอ้โหแม่งเอ้ยตัวซอสดีจัดอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยโบสเรียบร้อยเรียบร้อยเท่าไรโบสโบสเท่าไรโบส ขำขำขำเหม่อมึงขำเหม่อมึงขำเหม่อ ไอ้กุ้ง กุ้งโอ้โห โอ้โห
โอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แตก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 แน่นอน อุ้ยโดนอีกแล้วอะ เน็ตอย่าค้างดิเวน ตายเหรอไม่ตายเหรอซ้ำไปที่หน้า อะไรมึงไอ้โบ๊ทอะไรมึง
โอ้
ขำขำโอ้เน็ตกูโอ้โห โอ้โหเน็ตกูโอ้เน็ตกากเออเน็ตกากเออเน็ตกาก โอ้กลับมาโดนทีมด้วยโอ้อะไรวะน่ะ เน็ตกากกลับมาโดนทีมมาโบ๊ทกูงงไม่ไหว
ไปทีเดียวตายอ่ะ อุ้ยเชี่ยเชี่ยเจ็บเจ็บ
โคตรแรงเลยลงโคตรแรง โอ้ย โอ้ย โอ้ยมีเยอะจังวะ ตายซะโบ๊ทตายซะ อุ้ยกุ้งแม่งลงนี้หลักกูดีพี่สวัสดีครับ เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่ารัก
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
กุ้งกุ้งกุ้งบัง
ครับผม
เบาเสียงเกม
โอเคผมเบาละเมื่อกี้มันดังไปไง
ใช่ใช่
นี่ไงล่ะ
อะไรนะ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  โหแม่งเอ้ยหลบไม่พ้นละยอมก็ได้ โอ้โหเน็ตกูกากเกิน เน็ตกูกากมากเลยวันเนี้ย เน็ตยังกากอ่ะ โอ้เน็ตยังกากอ่ะเน็ตโคตรกากอ่ะวาร์ปกลับมาคือกูทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้เน็ตกากเกิน กากขนาดนี้อย่าเรียกว่าเน็ตเลยดีกว่าวะ